ปั๊มน้ำนะคะ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำของ Isuzu นะคะ ISUZU D MAX ค่ะ ก็จะเป็น D MAX สองพันห้าร้อย นะคะ สามพัน คอมเร็วนะคะ ใช้ด้วยกันเลย ประเก็นนะคะ ประเก็นปั๊มน้ำ โอเค แล้วก็ ตัวปั๊มน้ำนะคะ ไม่มีอะไรอีกแล้วนะคะ นี่กล่องเปล่า หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ยี่สิบสอง มิล สามสิบสอง มิลนะคะ ขอตรงนี้แล้วก็ เจ็ดสิบสาม มิล เจ็ดสิบสาม มิลนะคะ ก็เพื่อความชัวร์เนาะ แต่หน้าตาเขาก็เหมือนกันหมดนะคะ ดีแม็ก